กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวทางต่างประเทศ ทุกๆจังหวัดในไทยทุกๆแขวงในประเทศลาวพี่น้องเอ้ย
เนี่ย
มื้อนี้ก็แม่นแวกกระจูงงัว <laughs> เพิ่นเมื่อยเลยพี่น้อง จูงมาแต่ในเฮือนเพิ่นจังสิออกไปหน้าพี่น้องเอ้ยเพราะว่าจังนั้นบัด
ออกกำลังกายไปนำพี่น้องเอ้ยป้าลุงเอ้ยป้าป้า
จังนั้นบ่เบนลงกรุงเทพบัด
คำพัว
บ่ลงไปเอาไปจูงพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
นางคำพัวเบ้าสมทอง
จะลงก่อนแม่น้องแว็กพี่น้องเพราะว่าแม่น้องแว็กมันบัตรเพิ่นบ่ทันออกพี่น้อง มันตกเป็นประมาณอยู่ <coughs> เฮ็ดบัตรประชาชนก็ประมาณอาทิตย์ปลายบัตรไปทำพาสปอร์ตอีกก็ประมาณสองอาทิตย์พี่น้อง ก็เลยบ่เป็นสิเดินทางลงก่อนเพิ่น แต่ว่าบางเทื่อก็ป้าลุงเพิ่นถามมาเนาะว่าจะลงไปอยู่แถวใดเพิ่นว่า อันนี้บ่เป็นยังตอบให้บ่ได้พี่น้องเพราะว่างานมีสองที่พี่น้อง บ่อนหนึ่งเป็นงานที่ว่างานขับรถส่งเครื่องพี่น้อง บ่อนหนึ่งน่ะ ขับทำงานหินสกัดหินอ่อนตัดหินอยู่โคราชพี่น้องอำเภอปากซ่องแถว หมวกเหล็กเลยพี่น้อง แต่ว่า หมองขับรถน่าจะจะอยู่แถว แถวเขตพระรามสาม ปะลุง แต่ว่าก็บ่แน่บ่นอนนะพี่น้อง ขับรถบ่เป็นพี่น้องแม่น้องแวกจูงเอาเพิ่น <laughs> เลยเมื่อย จากบ้านไปหน้าก็ไกลเติบพี่น้องเอ้ย อยู่ประมาณ ประมาณสี่กิโลหรือว่าห้ากิโลเลยพี่น้อง เฮ้ยควันไงงองเลย
ออกกำลังกายยามเช้า ออกกำลังกายยามเช้าพี่น้อง โอ้ยวัว ระดับชั่วโมงหนึ่งยังบ่ฮอดที่ไหนอยู่พี่น้อง มามาลูกปะ ป้าป้าคำพัวคำพัวถุงทอง ไปเป็นม่วงนี่มันมีม่วง
พี่น้องหลังจากที่ว่าเอางัวมาแต่บ้านแล้วพี่น้องไปผูกปุ๊บ งัวแม่นะพี่น้อง ผูกกินหญ้ามันนี่ก็ เป็นการที่จะ ลกกาหรือว่าถอนกาพี่น้องจะปักกกแหกหรือว่าดำหน้าเอามือเอาวันพี่น้องเพราะว่าเป็นวันพฤหัสพี่พี่น้องเอ้ยเป็นยามมื้อเช้าวันพฤหัส เป็นวันที่ปลูก พืช กินหมากไปหับผลพี่น้องเอ้ย เป็นมือดีมืองามของฝั่งลาวเพิ่น ถือกันมาพี่น้อง ก็ลกกา ลูกกะ ฮอดยามดำน้ำบัดละเพ่นนี่พี่น้องบ่เวนกันเลย <laughs> ฮอดยามดำน้ำบัด ไปทำงาน เกี่ยวเขาแล้วบัดมาปู้แต่ แต่เขาสีคิวนะพี่น้องสมมุติว่าเฮ็ดแบบนั้นนะพี่น้อง โอ้ ลูกสาวสองคนลกถาพี่น้องเอ้ย ลกง่ายอยู่บ่นะ ลกง่ายอยู่บ่ โอ้ไวเติบซะเนาะ อืม เลือกมัดเลย หาก็ได้หามัด มันขาดมันอ่อนพุ่นบ่จัก กะหาก็ได้สาวสามวันพี่น้อง วันนี้ หืม เอิ้งพออยู่บ่
สบายดี
อืม มันจะอ่อนนิดนึง เพราะว่าถ้าเป็น มันเป็นวันพฤหัสเลยพี่น้องก้าก็จะอ่อนนิดนึงแต่ว่าลุกดำเอามือเอาวันมันพี่น้อง ผักกุกแหกก็ว่าแม่น ทางด้านนี้เป็นสาวเพนด้าพี่น้องเอ้ย โลกาไว้เด้อโลกา เอามาได้พูละร้อยได้มัน ได้พูละร้อย ลกก็ไปเลยแต่แถวขางพี่ แดดยามเช้าพี่น้องเจ็ดโมง เจ็ดโมงครึ่งตอนนี้พี่น้อง ขึ้นไปหาลูกชายก่อน อ้าวลูกชายไปทางคือบ่เห็นบาดนี่
<laughs> สบายดีป่ะลุง
เออเก่งอีหลีคำเพนกล้องสบายดีปะลุงโอ้เห็นอย่างนั้นนั่นอันน่ะ โอ้ยเสือคักแต่ว่า
เมื่อยแฮง
ไม่ได้คนจูงงัว
สบายดีพี่น้อง เมื่อย <laughs> บอกได้คำเดียวเมื่อยเน็ต
เฮิน มาพี่ประหามนะลูก
พักผ่อนจังหน่อยก็จึงสิลงไปหาโลกา
น่า
ถอนกา
ลุงเบนมาแต่ใช้
โอ้ยมาจะลุมเลยเลยงวยผูกแม่จิกเจ้าเมื่อย จูง
อืมกับแม่ก็รู้
อียิบ
น่าเดี๋ยวนั้นก็ลูก
อืมแค่น้อยๆนี่
ไหว
บอกปลาลุงนะแม่แวกลูกกาปลาลุงนี่
อะไร กาตาดึง
น้องแวกลูกกา
น้องเล็กโลกา
หาลูกอย่างนั้นนั่นน่ะ
ตัวนี้บักแบก
ลุกลุกลุก ลุกไหม ลุกอย่างนั้นนั่นน่ะ เบิ่งเอ้ยลุกดูเอ้ยลุกไปได้ไปเบิ่งดู เออลุกเฮียงเอ้ยนั่นแหละเบิ่งเอ้ยลุกแบบใด
กูเห็นบ่เป็น
อย่าดื้อลูก
ดึงเบน
อืม
หมูเริ่มไทย อันนี้
บอกปะลุงดูไผตัดผมให้มาทำนะ บ่ลูก ฮะ อย่ามันคันคาย เอาทรงผมมานะไผตัดให้บอกปะลุงนะลูก
เอื้อยเห็นเอื้อยเห็นเอื้อยเห็น
ทางนั้นน้องทรายพี่น้อง
เอื้อยเห็นบ้า
ไทยหน้าปีนพี่น้อง
ส่ง ส่ง
ของสลาของสาวิก
หนึ่งล้านกว่า
บ่าวเว้นมาบ่ทันพี่น้องปีนี้ มาเพิ่นไทยแล้วเบิดพี่น้อง เพิ่นใหญ่เป็นบ่าวเนี่ยแหละก็เลยไทยปีนี้วางใจได้แน่เลยพี่น้อง
เตียงตรงเต้
แต่ละปีวางใจบ่ทันได้ปานใดพี่น้อง ปีนี้เพิ่นไทย
ตองเตียงตองเอา
ก็เลยปล่อยให้ตามเลยเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่เป็นสิไปทำการทำงานก็ซ่อมฝึกหัดไว้พี่น้อง
เตียงตอง เตียง
ลงวัดเลย
ตีตี มันถือหน้า มันถือหน้าใคร
ทรงผมมันนะคือมันงามเด้อทรงผมนะ หืม
ตีตีติง ตีตีติงตีตี นี่มาเตะข่อยเห็นยัง
เพราะว่า
อืม
บักพี่กุ้งข่อยนี่มาเตะ
เอาขึ้นมาแบบนี้ตรงนี้ละ
ข่อยเห็นยัง
อืม
บักพี่กุ้งข่อย
ลูก
ไหน
มา
สาวนามัดกะยังบ่เป็นอยู่พี่น้องเอ้ย
บ่
แต่ละปีมีสาววิกมัดให้
อย่าเฮ็ดแว็กลุกอ่ะ อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
จึง จึง ต้อง
แปลงร่างนะพี่น้องเอ้ย
อาม่าหมวดนั่น
สบายดีพี่น้อง
เอาหมวก
น้อง ไอ้เธอมั่ว เอาละ
เอามา เอาแม่หมวดนั่น
ลงนา ลงนาก็จะจะได้ มา ลืม บ่ได้ซื้อกรุ๊ปมาให้บ่มีกรุ๊ปใส่ โอ้ย ชาวนาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มื้อนี้เป็น วันแรก ปักสะแฮกแล้วกะลกกะ ค่อยลกให้ลูกเนี่ยมันขาดนะ มัดกะจ้า ก็สิหลายๆหลายๆอัน บ้านมันก็สิบ่คือกันเนาะมัดจ้า บางบ้านก็กำเอาใส่อีหยัง ใส่เป็นกระถางกระถาง
ก็มัดคือกันนะบางบ่อนแล้วแต่แต่อภัยมันพี่น้อง บางบ่อนก็ลกเป็นกำเป็นกำใส่ถังไปดำแต่ว่าถ้าผังลาวส่วนหลายก็สิ มัดไปสิเลยพี่น้อง
ที่ไรเห็นใช่หมวกเหรอลูก
บ่ใช่อีกแล้ว หนูเอาบ้านนี้
มันแดดนะคือบ่เอาหมวกมาใส่
หนูอยากเอาไว้อยู่นี้
โอ้ลูกชาวนาของแท้พี่น้องเอ้ย <laughs> ปีแล้วยังบ่ทันได้เวียกพี่น้องปีนี้ได้เวียกซอยเด้พี่น้องเอ้ย พอได้ใช้ พอได้เวียกย้อนเติบหนึ่ง
ก็มัดเดียว ยืนด้วยนายมัน โดยเหรอ เลยเลยก็บ่าวดำน้ำมั้ย
ลุกไหมลูกให้เบาดำนะ มันไปใส่ลูกปงลงปงลง เออพาเขาดิตัวนี้ ระวังในห้องหัวเขา พอ ตัดอืมตัดอีกมาถึงว่าพ่อแล้วสิ ไป เออมันอยู่ห่มพี่มันอยู่ห่ม
ตัง ดอกมา
เก็บ
ไต
เหยียบน้ำบ่ น้ำบ่ โดย
เอ้ยพ่อยบ่ใช่เกิบ
โดย มาหามได้ใส่บ่
นี่ยังใช่
อืม เจ้าเขาเจ้าเขาเจ้าเนี่ยกินข้าวเช้าแล้วบ่แล้วบ่กินได้ข้าวเช้ามื้อนี้ กินข้าวกับลาบได้มื้อนี้ ยืนดูก็ดอกเป็นดา ดำหน้าก็กองก้นไปสิไป ดำหน้าบ่กองก้น
ดำหน้าของคุณ
อืม สำหรับบ่าวเบนนี่บ่มักเด้อพี่น้องอันดำหน้าบ่กองก้น มันบ่คักในใจปานใดพี่น้อง นอนดำนี่มันเปลี่ยน เปื้อนเสื้อผ้าพี่น้อง ถ้ากองก้นดำนี่บ่เป็นหยัง เปื้อนแต่มือกับขาพี่น้อง ถ้านอนนี่ไปแมบเอานี่โอ้ยบ่ได้เรื่องพี่น้อง เปื้อนเบิด โอ้คนดำหน้าก็มาเลยผู้หนึ่งพี่น้อง มาสวยพี่น้องเอ้ย อ่ะเป็นสี่คนพี่น้องบัดนี้พอเบนก็สิได้ลงดำกับ ก็สิได้ดำอยู่พี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวบัดไปทำการทำงานพี่น้องสิคิดฮอดดำหน้าพี่น้อง อ่ะลงมาลงมา อย่านอนเด้อดำหน้าเสื้อผ้าสิเปื้อนกองก้นเอาเด้อ ดำบ่กองก้นมันสิบ่แล้วบ่แม่นหยังดอกมันซ่าคันนอนเอา สิแล้วบ่ให้มื้อนี้ บ่ให้กองบ่ให้นอนดำได้กองก้นเอา ฮะ ไผมีความสามารถบ่กองก้นเอาไผเฮ็ดได้ บ่ให้นอนนะแต่บ่ให้กองก้นนะนะ ก็เอาพี่น้องเนาะมาฮอดนี่ก็ก็เวลาก็หลายพี่น้องก็ ก็สมมาพอควรแล้วพี่น้องเนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยใน เอฟ ซี ทุกท่าน บ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งต่างประเทศเนาะที่เขามาให้กำลังใจขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อ ขอให้ทุกๆท่านจง สุขภาพเข้มแข็งร่ำรวยเงินทองบ่เจ็บบ่จนเดินทางปลอดภัยปลอดภัยพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันในคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง